ยังทาก ทากบ่
ลืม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 
โอ้มันมีความซื่น มันมีความซื่นมาจากห้วยตัวน้องใจเว้าหั่นเด้ โอ้ยคอยมานะ ทากบ่
เมื่อเมื่อต่อ
ครับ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 
หลายอะไร
แถวนี้มันซื่น จนสมัครนำ โอ้แถวนี้ก็หลายเนาะยังเก็บได้อยู่นะ
แม่นเพราะว่าเขาของน้องนุ่มเยอะ แบบไป ไป
ตามนางเอกไปก่อน นางเอกพาทัวร์แล้วบัดนี้ อ้าวเฮ้ยแฮงไปไวกว่าเก่าอีกบัดนี้ ผักกูดมีหลายๆบ่เก็บไปเก็บบ่มีผักกูด
มีจังเลยค่ะแล้วขึ้นที่
<laughs> หา พาขึ้นภู
โดย
ขึ้นภูซะอีก
คุยน้ำก็ว่า
ฮะ
ปูน้ำค่อยว่า กินตา
มื้อหน้าก่อนบ่ มื้อใดแดดออกก่อนเนาะ แดดออกแห้งโพดก็บ่ได้เด้น้องใจเอ้ย
แม่งแม่ง อยู่ป้าอาบน้ำชายเลย ตรงนี้นะ
จักน้องใจเฮ็ดหยังรอบๆล่อๆอยู่
จับระบบนี้นะ
ยังยังบ่มี อู้ตัวนี้ตุ้ยแห้งเลย ตุ้ยเนาะ น้องใจยิ้มใส่กล้องอ้ายนะ สู้ๆสองนิ้วสู้ๆนะ
สู้
นี่นี่เป็นสองนิ้วเนี่ย
สู้
อ่าเอาใหม่เด้อเอาใหม่เด้อบ่เห็นซ้ำ
สู้สู้
อ่า พอได้แคปจอเห็นหน้าปกคนงาม โอ้ยสะออนความงามเลยเนาะ วาสนาผู้ใดเด้น้องน้องใจเนาะ อู้เต็มกำ
เอาแบบนี้นะงาม
งามบ่
งาม
งามแท้
มีจะยอดยังไง ใจถึง
โอ้น้ำแห้งน้ำร้ายขนาด
ส่วนด้วยมาถึงกับมันนี่เลย
สาวไทยคะแนนถือให้ข้าเจ้า
โอ้ถึงยอดนะ
โอ้น้ำห้วยแห้งขนาด ธรรมศาสตร์บ้านเพิ่นท่านผู้ชมโอ้ความอุดมสมบูรณ์นี่อันดับต้นๆเลย
มีบนเด่น
บ่มีมองบ่มีมองไว้เลย ทรัพยากรอยู่ลาวเฮานี่มันหลายอยู่แล้วล่ะแต่ว่าเพียงแต่ว่า บ่ บ่ได้
โอ้คิดแล้วนี่งามได้เลย
บ่ได้ประยุกต์ใช้น้องเพิ่นนำละ
ไปไป ไปคิดเลยได้ มามาพี่ใจ
โอ้ผักกูด อยู่ในนี่เป็นต้นเป็นต้นเลย โอ้ เด็ดมันมือเลยเนาะม่วนเนาะ มันงามพร้อมเด้อ ช่วงนี้กัน ผักกูดนี่คือว่าเป็นอาหาร
หลัก
อาหารหลักเลยเนาะ
แม่น
เอาไปคั่วบ่
แม่น
เฮ็ดได้กินแน่อยู่เฮือนน้องใจเจ้านะ เฮ็ดได้กินแน่
คั่ว
คั่วแล้วเฮ็ดได้อีก
ตามใจอ้ายอยากกิน
บ่เจ้าน่ะเคยเอาไปกินนะ ลวกเด้
ลวก จะแกง
แกงก็มีเนาะแกงผักกูด อืม อืม โอ้ โอ้ดึงเขาออกมาเลยนี่ นี่คือใหญ่แท้ คือใหญ่คือยาวแท้ โอ้ใบน้อยๆมันกระเด็ดเอาไปละ เอาจนหมดเนาะแม่นบ่ผักกูดนี่กะ
แม่น
ฮะ
กูด
ผักกูดบ่ น้องใจจะพาไปทางไหนอีกบัดนี้
นะ
พาหลีกอยู่เด้
พาลีไปทางไหน ไปไป โอ้ไวเลยเก็บนี่เขาเต็มเลย มันรับที่ไปไวเลยพอดีจะเพ่นจะพูดนะ
<laughs>
อันนี้ไม่ไปทางไปหายกับเจ้านี่
โอ้โหทางหากินกับเจ้าแล้ว
โอ้ มีมาสิดา
คือมีมักซิดาอีก
หลอดไป โอ้เอาเอ้ย
ซิดาซุกบ่
หาให้ปั่นกัน มีอันเดียวโอ้เนาะ โอ้ทำทำหมดแดน ทำหมดแดน ทำหมดควายกินเลยเนาะ ได้ไป อืม ครับ
เป็น ภูเป็นหน่วยเนาะ
โอ้ ก็แล้วยังยังใจ
ความฟังนั้นความฟังนี่ เลือกเอาผู้ใดจะไปทางไหน
มา
ทางนี้ก็ เก็บผักกูด พูดน้องใจไปผู้เดียวได้ เอาแม่สาวผู้ไทย
ลุงเขาเอ้ยมาพี่
แถวนี้ น้องมิ่ง เขาไปในฮอดไซแล้วนี่ ทางมีบ่ทางใหญ่ออกทางนี้มีอยู่บ่
บ่มี
บ่มี เมื่อทางเก่าบ่
ดู
โอ้ บ่มีทางเลยนะท่านผู้ชมจักไปฮอดไซฮอดยาแล้วอันนี้
ไปคุณฮด บ้านสักอีเลย
ไปทางนี้บ่
ดู
ยังไกลบ่
ไม่ไป
โอ้ไป ข้าเจ้าคุณจักเมื่อแล้วเถอะนี่เจ้าไปหากินแต่เทื่อฮอดพี่บ่ล่ะหรือว่าไกลกว่านี้
ฮอด
ฮอด
ดู
โอ้ เอาแล้วน้ำหวยมาใช้หลายหลายแยกเลยบัดนี้ หลายหวยแล้วมั้ยเนาะ
ดู
อันนี้หวยมาใช้ตัวนี้ล่ะ
มันขึ้น เพื่อนนั้นเย็น
หืม
เย็นไม่เย็น
เย็นบ่
ดู
โอ้เราว่าหวยน้ำหวย ไปหากินซ้ำมัน
ไปจับคน
<laughs>
ทำทานจับคน
คือฟ้าวกระดักกระดอเลย เบิ้งบ่ต้องใจ
ลง
ใจน้องมิ่งมาน้ำห้วยตัวนี้เย็น คือเย็นวะ อู้ท่านผู้ชม แบบแบบย่างเข้ามานี่ มันเย็นเลยท่านผู้ชมน้ำเส้นนี้ มันเย็นนี่แบบความหมายคือว่าไดเนาะท่านผู้ชมเนาะ มันเย็นน้ำตัวนี้ เข้ามานี่รู้จักเลยว่าน้ำเย็นน้ำเย็นแห้งเลยต่างจากเส้นเส้นห้วยตัวนั้น ห้วยตัวนี้บ่บ่เย็น ถือว่าธรรมดาตัวนี้เข้ามานี่แหละ เย็นแห้งอะไรท่านผู้ชม มีปลากันบ่เนาะน้ำเย็นมีพวก สัตว์แบบใดเนาะอยู่นี่เนาะ มีความเย็นชุ่มชื่นแบบ โอ้ น่าสนใจเนาะห้วยเส้นนี้ มันเย็นแห้งท่านผู้ชม สัตว์ประเภทใดอยู่แบบนี้ สัตว์น้ำประเภทใดแล้วก็สัตว์ป่าอยู่แบบใด ประเภทประเภทแบบใดเนาะ ผู้มันมันขึ้นข้างบนท่านผู้ชม ผู้ ยังทาก ทากบ่
อะไร
โอ้มันมีความซื่น มันมีความซื่นมาจากห้วยติโตน้องใจเว้าหั่นเด้ โอ้ยคอยมานะ อยู่ตีนมาพี่ความมาฟังนี่
ไม่ ใช่นะ
อยู่ในตีนอยู่ในตีน
นี่
แต่ออกออก เอามีดมาเอามีดมาอันออก
มันเหนียว เอาไปได้
มาออกอยู่พี่อยู่โคกพี่ โอ้มันมีความสื่นมันเป็นป่าสื่นแห้งเนี่ยท่านผู้ชม เขียดลาย ออกแล้วออกแล้ว ขึ้นมาขึ้นมา มีไผในกวดบนนู้นแต่ตีนมีแล้ว
ไหลลิ้นมันน่ะ
มันเป็นป่าสื่น มันหยังทางอุถึง
สมา
โอ้ออกมาแล้วบ่
เอามา
กวดเบิ้ง
ไหล
หืมอันนี้มีอะไรอันนี้ทากหรือปิง ทากบ่
เมื่อเมื่อพอ
ครับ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 
ไหลอะไร
แถวนี้มันซื้อ จนสมัครนำ เอา ปิ่นกล้องมาให้ เดี๋ยว สิกวดเบิ่งแข่งขากันนี่
บ่เข้าไปไหนนั่นน่ะ
หักไม้มาหนึ่งใจ คือว่าคันเจ็บๆแปลกๆเลย
มาดิเออจิกตอนน่ะ
สองสามโตคนได้อยู่นี่
อ๋อ
ยับเข้ามาใกล้ๆเห็นไหม
เอ้ย เอ้ยอิ่มหมดแล้ว
ไอ้เธอก็บ่เอาเนาะ
สามโต
ปอติ
ว่าแล้วคือเจ็บ
พี่จะก็บ่เบิ่ง
ๆบ่ได้เบิ่งแล้วคิดว่าขี้อันยังกัด
เบิ้งนั่นเด้
เบิ่งนี่บ่มีมันบ่ได้คัน ว่าบ่มีแล้ว
นะบีแข็งพอดีนะจุดอิ่มแล้ว
ไหน
หน้าดำๆนะ
เอออันนี้
เฮ้ย
สามสี่ตัวน้อยๆเนาะทากบ่หรือปิงนี่น้องใจ
ทากปีคำนี้นี่
อืม
เฮ้ย
เจ็บเลย
กลับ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  เฮาไปไหนหันปอติ
คอยเบิ่งนี่แถวแข้งแถวขานี่บ่ปวดแล้ว มันมันอันนั้นเด้
เดี๋ยวได้ เพิ่นเฮาไปบ่เบิ่งบ่นั้นบ่
บ่อยกลับพอเลยมันซื่นแถวนี้มันเย็นหมดแถวนี้
มันเย็นเลย
มันเย็นแล้วพวกนี้หลายพวกสัตว์พวกนี้หลาย
ไปเฮากลับเนาะ น้องใจเนาะ
ครับเอาเอาต่อชุนกับมี่เนาะ
แม่นๆบ่ไหว เฮ้ยฮ้อนแล้วบาดนี้โอ้สั่น <laughs> กลับเนาะ
ได้สามโต
โอ้ยมันแรง
เอาบานนี้พากันกลับ ลงจากห้วยตัวนี้ก็น้ำส้ม กวดได้สามโตบ่บ่จ่อยกัน
สามโตสำไข่ได้สองโต
เออ เลือดออกเลยกัดเลยได้ตัวนี้จุดนี้
ตัวนี้มันอิ่มแล้วตัวตัวนี้นะ
กวดได้สามโต เป็นทากละท่านผู้ชม ฮะ โตอันนั้นบ่สาวไทยเจ้าขึ้นไปหานั้น
มันมันด้องมาใส่เลยมันก็ยุบก็ยุบเลย สาวไข่ได้สองโตแต่เมื่อฮอดเทือนนี่ชีแกเอาหมดเครื่องตัวตัวเก่านี่ อยู่ในในนะมันมันแลนมาใส่เลยบ่จ้อย
อ่าน้องน้องน้องมิงว่าเย็นเด้เส้นห้วยเส้นนี้อ้าย แปลกๆแล้วคำว่าเย็นบ่แต่น้ำห้วยมันเย็นแห้งอะดิ
เย็นป้าที่เฮาไปไหนนะ
อ่า แสดงว่าเข้าไปในในนี่มันเป็นป่าดงดิบเด้เป็นเป็นภูเป็นป่า
บ่ได้บ่ได้บ่จ้อยเออหลาย
พวกทากหลายทากหลาย
ป้า ที่ สาวไทยนี่ยันมีแล้วอยู่นี่นะชอบมื้อนะยันอิ่มละ
อืม อ่าเฮาสิพากันลงเลยท่านผู้ชมแล้วก็เก็บเล็กน้อยก็กลับเลยบัดนี้
กับ
เนาะ
บ่ไหวยาน
<laughs>
เฮาในนะป้าแบบมันมันดองมาใส่เลย
เห็นเลยเนาะเห็นเป็นโตมันเลยเนาะ
เห็นเห็นแบบมันแถวเกิบนี่นะมันมันไต่มาเสื้อเลยสำคัญบ่ได้เก็บภาพเลนจนว่า ความฮ้อนเดี๋ยวนี้นะตอนยางมาน่ะหนาวบ่จ้อย
อืม
ไปเฮา
ไปไป
ไปเด้ อ๋อที่เย็นๆนะนี่
ทากหลายอุดมว่าถึงความอุดมสมบูรณ์แหละเขตนี้
สมบูรณ์โพดแล้ว
โอเคท่านผู้ชม เนาะตอนนี้เก็บผักกูดได้ หลายแล้วเฮาก็สิได้ เดินทางกลับเลยท่านผู้ชมเลย เต็มสวิงของไฟของเรา คือว่าทริปนี้เฮาก็พาท่านผู้ชมมา ชมวิถีชีวิตความเป็นอยู่อ่าการหาอยู่หากินของ น้องๆชนเผ่าบรูท่านผู้ชมเนาะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อ เข้ามาคอมเมนต์ดันคลิป มียอดวิวหลายๆท่านผู้ชม เป็นเรื่องราว วิถีชีวิตเนาะในชนบทลาวท่านผู้ชม ถือว่าหาชมได้ยากและแบบนี้เนาะวิธีแบบนี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อท่านผู้ชมเด้อ เนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อ
ผมน้องดู